859 กับ 92 859 กับ 92 นะ แล้วก็มี 767 ว่าจะจุดแล้วจะตรงไหม ถ้าตรงนี้พี่ป้อมบอกว่าดึงเลยนะ ดึงเลยแบบเต็มที่นะ เฮ้ย ลดเอ็กโคให้หน่อยดิ ดัง เอ็กโค ลดเอ็กโคนิดนึงครับ
เดี๋ยวเรา FC
สัมผัส ทำตาสัมผัสหน่อย ทำตาสัมผัสหน่อย โอ้โห นี่ นี่ เออ สัมผัสแล้ว บอกสัมผัสนะครับ เออ สัมผัสจนปากบวมเลยดิ เออ เดี๋ยวต้องมานี่ อาจารย์ป้อมบอก 85 นะครับ 92 8592 นะครับ ว่าจุดไม่จะตรงไหม 8592 เอ้า นะ ใครจะจุด
อาจารย์ป้อมจุดเลยอ่ะ
โอ้ ไมค์เดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวดับ ผมพูดทีไรไมค์มักจะดับนะ เอ้า อาจารย์ป้อมได้จุดแล้ว ลัดเลย ลัดคิวนะครับ โอ้โห สาธุ สาธุ
อาจารย์ป้อม
งานนี้ โอ้โห
ลบ นะ ลบ อาจารย์ป้อมจุดลบทันป่ะนี่
เอา ที่เข้าที่เข้า นี่เยอะ กระโดด กระโดด
กระโดดเลย จับไป จับไป
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อาจารย์ป้อม
ดู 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 โอ้โห
รีบมากเลยอ่ะ
ว่าเดี๋ยวฉันจะเฉลยเอง ป้อมบอกว่าฉันจะเฉลยเอง มาดูนะครับว่าเขาเฉลยแล้ว อาการจะเป็นไง เฮ้ย เสียใจครับ เสียใจนะ
เสียใจอะไรคน
อาการเสียใจครับ เลขที่ประทัดนะครับ ที่จุดออกมานะครับ
46
46 ครับ 46
46
ไหนดูหน่อยสิ 46232 นะครับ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  กับเลขนะครับ เลขที่จุดนะครับ นะครับ เป็นเลขเปิดฤกษ์นะครับ แหม นะครับ เป็นเลขมงคลเปิดฤกษ์นะครับ ของที่นี่นะครับ นะครับ ใครได้เลขแล้ว อย่าพึ่งนะ ดูต่อให้จบนะ ว่ามีอะไรเด็ดๆ นะ
ใครได้เลข
เอา เอา หันมาดีๆ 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 เอา 46 นับ สองตัวบน 46 นับ สามตัวล่าง 232 นะเนาะ เออ ครับผม เอา เดี๋ยวใครจะโชคดี พี่ป้อมจะไปดึงให้ใครก็ไม่รู้นะครับ
46232 FC
นะครับ วันนี้รู้สึกว่าดึงไปหลายคน ให้หลายคนหลายใบไปแล้วนะ แต่พี่ป้อม
โอเคครับ 462
คนนะ
อาจารย์ป้อมไป
ที่หนึ่งถ้าใครได้ก็อย่าลืมแบ่งพี่ป้อมนะ เอาอันนี้เขียนให้นะครับ เขียนให้เนาะนะครับ กับเลขประทัดนะครับ นะครับ สองตัวบนครับ เลขประทัดครับ สองตัวบนครับ
นี่ครับ
นะครับ
462
46 ครับ 46 ครับ
232
สามตัวล่าง 232 นะครับ 46 กับ 232 นะครับ เลขประทัด อ่ะ ครับ อาจารย์ก็จะทำพิธีต่อนะครับ เป็นการจุดประทัดเปิดฤกษ์นะครับ เพื่อที่จะให้เทวดาท่านได้รับรู้นะครับ ว่าลูกหลานได้ประกอบพิธีนี้นะครับ นะครับ
ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ พิธีบวงสรวงเปิดภูมิขอเลขโชคลาภนะครับ
เช็ค
ครับ FC ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนิดนึงครับ ก็มีคนมาเยอะนะครับ สาธุโดยการโดยรอบนะครับ วันนี้ครับก็มาเยอะนะครับ วันนี้น่าจะมีตัวเลขอาจารย์จะเด็ดก็มาลงเลขเอาด้วยครับเนี่ย
สถานที่หลวงพ่อองค์ดำ สร้างเป็นบ้านใหม่ พญานาคราชนักรบผู้องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช อย่าให้มีสิ่งใดมาเผ่าผ่านได้ นำแต่สิ่งดีๆ ที่มาปกปักรักษา เมื่อยกขึ้นแล้วตั้งขึ้นแล้ว เจ้าของบ้านอยากได้สิ่งใด อย่ารอช้าให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ปัดอาณาให้ดี ปัดอันใดให้อยู่ เอาธูปไปปักไว้
FM tuner.
8 9
เทียนปักไว้
ใครจุดเทียนชัยด้วย
จุดเทียนด้วย
เทียนชัย
สาธุ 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 ขอพนมกรอัญเชิญพุทธเทวะ พระกัสสปเทวดา ท้าวกุศรีสาโสเปียมจอมสวรรค์เทพบดี พระผู้มีทรงเปี่ยมด้วยคุณธรรม น้อมอัญเชิญจอมอิทธิเทพอัปสรทั้งมารดอนเทพนรีจอมสวรรค์องค์พระแม่สุธรรมาผู้ทรงธรรม พระมิ่งขวัญปวงเทพแห่งจอมไตร พระศักดิ์สิทธิ์ยังมีเทวีสามเพียงผู้บ้านจักรินทรีศรีนาแม่เจ้าสุจิตราจอมเรณีพร้อมเทวีสุชาดาสุนันทาเหล่าเทวาอินทกะผู้ทรงฤทธิ์ เทพประสิทธิ์จตุโลกผู้เกื้อหนุนทั้งเทวะผู้รองราชสวรรค์ผู้ชมความ
มีธูปเสี่ยงทายบ่
สมบัติที่มีอยู่
ไม่จุดไว้เนาะ ประมาณรถเดียว
เทียนทั้งบรมกัน เป็นชั่วโมงสองทั้งสามพันพิภพด้วยพระนิพพานบุตรสอดส่องที่สิ่งไว้สิ่งโลการ สี่ทวีปและชั้นดิน72พร้อมผู้ฟ้องตามนาทีจากสวรรค์โปรดเสด็จมาไว้ใช้พร้อมเพรียงกันเพื่อเสกสรรพวกมงคลแก่ศิษยาณบัดนี้เชิญพราหมณ์เทพผู้ทรงเดชแม่อุมาพระอิศวรทั้งแม่พระท้าวไทยที่ออกวันร่วมพิธีในการงานมงคล พระนารายณ์ขอน้อมเกศเกศาเชิญท่านมาพร้อมแม่รัศมีโปรดปกป้องคุ้มครองและจัตรีอย่าได้มีผู้ใดมากำกาย เชิญพระพรหมผู้ทรงจตุภักดิ์นารักษ์โดยมนตราจากสวรรค์
ช่างตรวจ มีธูปเสี่ยงทายมาจุดไว้ในผลไม้สักอันได้
จาก ที่วันอย่ามีอันเข้ามาพบพิบัติภัย
จุดไว้เลยจ้ะ ช่วงพิธีบวงสรวง
กิษณาทางพระรามนภรักษ์ผู้ทรงศักดิ์ในตระกูลสุรีศรีทั้งแม่เจ้าสุรัตน์สวัสดีพร้อมทีวีทุกพระองค์ในสักการ บังคมลงตรงในเบื้องบาทปิตุราชจอมตราประสงค์ศรีขอพระองค์ได้โปรดประทานบารมีได้ข้าเนี่ยไว้เพื่อหมู่ประชา ความใจขออัญเชิญคู่108พระฤาษีพระทรงมีมนตราและศักดิ์สิทธิ์ทั้งแม่พระธรณีจอมแดนดินผู้ปกถิ่นสายน้ำแห่งคงคา อัญเชิญทางเทพลมและเทพไฟที่อยู่ในกายาและสังขารโปรดมาร่วมพิธีไหว้ครูบาลจงรามพร้อมพระเดชผู้ทรงคุณ บังคมพระสยามเทวะเจ้าผู้ปกเกล้าเจ้าไทยทุกสมัยโปรดสดับคำวอนจากใจในขอท้าวไทยโปรดแผ่พระบารมี บังคมลงตรงระเบืองบาทปิตุราชจอมกษัตริย์ปิ่นเกสีจากเก่าก่อนจดตรงเทพราชธานีพระทรงมีเมตตาเสด็จมา พระเสือเมืองทรงเมืองการใสสีพระทรงมีหลักเมืองขมิงขวัญเจตระกูลหอกองจอมเทวันมารวมกันได้โปรดเจ้าเราประชา ความใจขออัญเชิญกุมารน้อยผู้มีถ้อยคำวาจีอันแสนหวานโปรดมาช่วยขจัดทุกข์ที่เรารานให้ชื่นบานหลังพิธีการงานมงคล เรื่องร้อยกรอัญเชิญเทพทุกชั้นจบอนันต์จักรวาลทุกเขตขามทั้งทวยเทพที่ไม่ได้เอ่ยพระนามโปรดรับคำที่ข้อกราบอัญเชิญ มวลเหมือยามนี้แสนสดใสน้อมกายใจเอ่ยวจีคำบวงสรวงขอให้ท่านทรงสำราญด้วยเครื่องบวงที่เส้นสวงแด่องค์ท่านด้วยพระดี
FC เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตัวเลขบวงสรวงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มีตัวเลขให้อยู่นะครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
เตรียมให้ไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเตรียม
เครื่องเสียงยังวี้ดว้ายเลยเนาะ ครับ เชิญเลยครับ